มองกล้องด้วย นะฮะยิ้มแฉ่งเลยนะฮะแหมหน้าตาดีครับนะฮะ ดีตอนประมาณตี 2ครับนะฮะคนไม่มีถึงจะดีนะครับนะ อันนี้คือน้องอะไรนะ
เฟิร์น
น้องใบเฟิร์นนะครับนะฮะเดินทางมาจากขอนแก่นใช่ไหม ใช่ไหมขอนแก่นนะอำเภออะไรขอนแก่น
ค่ะ ชุมแพค่ะ
ชุมแพสาวเมืองชุมแพนะฮะ สวยแท้งามขำนะฮะคนนี้นะครับมาจากชุมแพครับ มาทำลักยิ้มกับพี่แจ๊ค ดอสันเนาะ
ค่ะ
นะฮะมองกล้องนนเด้ไหมฮะมองอะไรไปนี่ฮะ นะครับ ครับวันนี้เราก็วัดเป็นที่เรียบร้อยว่าตรงนี้สวยนะฮะเราถึงจะเจาะให้นะครับนะซึ่งคิดว่าออกมาน่าจะมีดีที่สุดแล้วนะครับนะฮะ เป็นช่างสักด้วยเหรอ
ค่ะ
นะฮะสักที่ไหน
ไอพระรามสองด้วยค่ะขอนแก่นด้วย
อ๋อพระรามสองด้วยขอนแก่นด้วยนะฮะวิ่งขึ้นลงเลย
ไปไปมามาค่ะ
นะฮะ
แฟนอยู่นี่
ถ้าเผื่อว่าถอดก็ต้องมาถอดที่นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือใส่ให้ได้1
ค่ะ
เดือนนะครับนะหรือว่าจะใส่นานๆก็ได้เนาะโอเคครับอ้าวตามสาวขอนแก่นมาครับนะฮะโอเคครับ ไปมา เอามือลง เดี๋ยวพี่เล็กเองผ่อนคลายครับนอนชิดลงไป ผ่อนคลายอ้าปากกล้องเดินมา อย่าเกร็งนะฮะมันไม่เจ็บ ผ่อนคลายครับ แค่ตึงๆเฉยๆนะ เดี๋ยว ไม่หนีบเนื้อนะ หุบปาก
เสร็จข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเจ็บไหมล่ะ
นิดหน่อยมันจะตึง
ตึงๆเฉยๆนะครับนะมันไม่เจ็บหรอกครับนะถ้าเจ็บมันถึงจะปวดอะนะเจ็บปวดแสบอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันตึงๆเฉยๆมันไม่เป็นไรอยู่แล้วครับ
ๆค่ะ
อ่ะนะพี่เจาะให้พอดีแล้วครับหยิบกระจกดูครับ ยิ้มครับ นะฮะโอเคนะตรงนั้นนะฮะครับนะฮะครับ
ตึงๆโอเคค่ะ
คราวนี้ที่เหลือแล้วก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วนะครับนะเดี๋ยวพี่เจาะอีกครั้งหนึ่งนะครับนะอ่ะดับไว้ก่อน กระจกวางไว้ เอาลงไปก่อนเดี๋ยวมันชนมือพี่ อ่ะผ่อนคลายครับ นี่นะว่าบาซาบิ แม่ชื่อมัสตาร์ด ตบปากครับ พูดไปเรื่อยกันนะ ไม่ขับเลย
โอ้ย
ดอก
ตกข้างล่างอะ
ที่สำคัญคือถ้าเรานะใส่ไว้นานก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับนะฮะ
ตรงสวย
สวยสวยครับนะ ไม่เพี้ยนหรอกนะสวยงามมาก นะ ลองเอากระจกดูนะ ลองยิ้มดูครับนะฮะเวลาดูลักยิ้มฮะตรงนี้มันจะตรงกันอันนี้ตรงกันโอเคนะ
ค่ะ
ครับนะฮะโอเค ครับเดี๋ยวนอนนิดนึงทำความสะอาดก่อน สะดือเจาะด้วยใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เจาะหรือยัง
ไม่ค่ะ
ยังไม่เจาะ
จะมีลูกอีกนะ
เอ้ามีอีกละ
มีน้องอยู่เหรอ
ความ
ไม่ค่ะคือหมายถึงว่าจะมีอีก
อ๋อ
มีก็ไม่เกี่ยวกันดีนะ
ไม่นะ
โอเคอ่ะนะฮะครับนะฮะ
ค่ะ
น้องเฟิร์นนะฮะก่อนจากกันครับนะฮะบอกกับกล้องสักเล็กน้อยฮะว่า
ไม่เจ็บ
เป็นไงบ้างไม่เจ็บนะครับและสวยงามและถูกใจ
ค่ะ โอเคค่ะใช่ค่ะ
นะครับนะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับนะฮะ นะคนด้าน